สวดมนต์กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ หกแปด ครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า ณภัค รังสีสุวรรณ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ คลิปนี้สวดบทที่หนึ่งถึงบทที่สิบเอ็ด บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุโต คุเนหิทระมาโน ทานิปารมิหิจทิสติยาวชิวัง อรัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สารนังคโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมัง จารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตาคันจตุเทวตาสัทธัมมังมุนิรัสสะสุนันตุสัพพโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทสคาเมตรุวนาคเนเคหะวันทุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลทรุสเมยคคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสนกโลยมทันตาธัมมัสสนกโลยมทันตาธัมมัสสนกโลยมทันตา บทที่สี่ บทสวดบุพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมวุตุสัพพทานันติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมวุตุสัพพทานันติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมหุตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนะ ภูตสรีรจิตังธัมมังนะเมรัตนะภูตวิสุสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตสุขีราชิติเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสัมโมสาริตาวัตถุวิเศษภูตังอัญญญยุตตคุณโยขวสัพพวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวยถาอิทันเตเอกังวินาตทิตะเรสมะสัมภเวนาโลเกกถาจิจจิเรนจปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุสสัทธังวินยูหิปันทิตะชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิสิกะทันจุปะรัปปนิยัง เกสัญจิสุทุวิดิตังคุณกายตายะเนนาเมหิเวเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนะสิสุขะปสาทธานังปุญญาธิกานะมะสุมุตตะมะปุณณภูมังทุกขมุจนะมุขะสานังคตานังปูชาสารเหสุปะละมังอภิปุชเนยังนิพพานัสสชิเอยายุตปะนิสยตังสัมมากิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐกุเลสะเลหุปะเสวนียะ ยังปาเนหิสาปิสานังขมะนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสานังคตัมหะ นตินทิวังคณะเนสุนามัสสมานาปูเชมจาปิสสตังสุปสันนจิตตาสัทธานุปาลิจริยาสธารตาจาปุญเยนะตถะสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสัทธาปิสุวัติโหนตุโยจะ เจทาธัมมวินยัมหิปะมานะภูโตโลกุตราภิสมโยนิยะโตสุโพจังโสตัสโสปนิสิ นิสยะจะยายะอยัมปิโหตุวัตถุตะเยปริจิโตสุปสาทการโร บทที่แปดบทสวดนมานมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมลาปกโตสามังวะพุทโธสุกโตวิมุตโตมาลัสสะปาสาวินิโมจยันโตปะเวสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธาวรันตังเสสามามิโลกัสสะนาทันจวินายกันจะตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสพันตรายะจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมะคังนิยานิโกธรรมะระทะ ทัสสะทาลีสาตาโวโหสันติกโรสุจิโนธัมมวรันตังเสสามามิโมหปะทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายะจวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปูปะกิเลสเชตสันโตสยังสันตินิโยชโกจะทวคาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังเสสามามิพุทธานุพุทธังธัมมสีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายะจวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตะเสวะเตนิทานโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีละทิติโนนโมโอมาตยรัสสะรัตนตยัสสะสาธุกังนโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปินโมการปะภาเวนะวิคชตุปตวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานโมการา กาลัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมุยมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกาปิลวัตถุสมิงมหาวันเนมหาตาภิกขุสังเฆนะสติงมริมติหิภิกขุสเตหิสเพวะระหันติหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปัตตาหนติภควันตังทัสนะยาภิกขุสังคัญจะอัจโคจตุนังสุทาวสกายกานังเทวนังเอตโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหรติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเฆนะสติงมริมติหิภิกขุสเตหิสเพวะ อรหันเตหิทัสสะหิสาโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภวันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจายโนนามยัมปิเยนะภควาเตนุสัมเมยมะสัมมิตวะภวโตสันติเกปจเจกคถาปัสสยมติอตโกตาเทวตาสยทัพปีนามังปรวะปริโสสมิตวะปะหังปสาริยปสาริตังวะปะหัง สมิเสยะวะเมวะสุทาวาเสสุเอเทเวสุอันตรหิตาภวโตปุระโตป ตุระหังสุอตโกตาเทวตาภวันตังอภิวาเทวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังติตะโกเอกาเทวตาภวโตสันติเกมังทังปัสสิ มหาสมโยปนัสมิงเทวกายสมคตาคตามหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะปราสังกันเตียตโกอปราเทวตาภวโตสันติเกอิมังคาคาทังอภาสิตตะภิกขโวสมัทหังสุจิตังจโนจุมันโสสาจิวะเนตนิคะเหตุวา เหตวาอินทริยานิรคันติปันติตาติอตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกมังทังอภาสิเชตวาขีรังเชตวาปริขัง อินทขีลังโอหัจจมเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุชันตาสุสุนาคาเตระโกอปราเทวตาภวโตสันติเกมังทังภาสีเยเกจิพุทธังสนังกตาเสนะเหเตนะคามิสันติอปยภูมิปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุรสันติเตระโกภควาภิกุมันเจสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจายเยปิเตภิกขเวเหสุอติธรรมัทนัง หันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาเหสุเสยตปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวปวิสันติอนาคตมัตนังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาปวิสันติเสยตปิไมหังเอตระหิอติกิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสะทุกังมนสิกโรธาปสิสามิติเอวัมมันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจสุสุงภควาเอตทโวจากิโลกัมมนุกัสสามิยถาภุมาทัสสิตาเยสิตากิริคัปปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวรัสสลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนทาตมนัสสะสุสาวิปัสสานามานาวิลาปิโยปัสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตมันตยิสตาสาวเกสัสเนรัตเตเทวกยาภกันดาเอวิชานาถาภิกขโวเตจะธรรมกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสุมปตุระหุงญาณังอมนุสสานาทัสนังอเปเกมันตมังระคุงสหัสสังอาทัสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัตสุงอเปเกมันตมะคะทุงทิสาสภาปิลาหุงตันจาสัพพังวิยายาวะวะกิตวานาจักมาตโตมันตยิสตาสาวเกสสเนรัตเตเทวขยาภิกันตาเทวิชานาถาภิกโวเยวหังกิติสามิจราหิอนุปุปโสสัตสาสาวายคาคุมา กาบิลวัตวายทิมโตสุติมันโตนันโตสสิโนโมตมนาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังทัสสหตาเหวกายขานานาตวันนิโนทิมันโตสุติมันโตนันโตสสิโนโมตมนาภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนังสตาคีลาติสาสายขานานาตวันนิโนทิมันโตสุติมันโตนันโตสสิโนโมตมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหสายขานานาตวันนิโนทิมันโตสุติมันโตนันโตสสิโนโมตมนาภิกมุง ภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัสสายขานันตวันนิโนยิมโตสุติมันโตนันโตสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังมิโรราชเอโกเวปุลัสสะนิเวสนัมปิโยนังสตสาสังยขานังปยุปาสติคุมบิโรราชเอโกโสปะคะสมิติวนังวิมันจติสังราชาตตระโสปัสสติกันนปนังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตปิสาภโว อินนามัมหาปลายทิมโตสิมโตนันโตสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังให้นันจาติสังราชาวิรุณโหตปัสสติคุมพนานันทิปติมหาราชาสัสสิโสปปิสาภโวอินนามัมหาปลายทิมโตสุติมันโตนันโตสัสสิโนโมทมนาภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาติสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังทิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิสาภโว อินทนามัมหาปลายทิมโตสุติมันโตนันโตสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอุตรัญจาติสังราชากุวิโลตปัสสติยขานังอธิปติมหาราชาสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภโวอินทนามัมหาปลายทิมโตสุติมันโตนันโตสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปุริมาทิสังสารโทรกีนาวิรุหโกปจิมเมนาวิรูปโควิโรตุตังทิสังจุลโรเตมหาราชามันตาจตุโรทิสาทสารมนาอาจารย์จวันเนกับปิโลวัตเวเตสัมมยาวิโนทัสสะกูวาจนิกาสตามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหทันทโนกามเสโทจานิโนคันทุนิคันทุจาอนาโทอมมันโยจาเทวสุโตจมัตตลิจิเสโนจักขันธโพนโรราชาทโนสโป อาคูมจสิโขเจวะคุมปริชยาวาจสาเอเตจันเยเจราชโนกันปัสสหราชิปิโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาคัสสนาคาเวสราสาจินจกาคัมภะรัสตระอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทุตราชาจะอาคูนาคายสสิโนรวันโนมหานาโคโชปคัสสมิติงวนังเยนาคาราชา สหสาหรันติทิบาทิชาปักขิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนามัชฌปจาจิตาปสวรรณาอิติเตสนามังอภยันตทานาพระราชามนะมาสิสุปนโตเขมมะกสิปุโตสหหิวจาหิอุปวหยันตานาคาสุปนาสรมะกังสุพุทัง ทิตาวชิรหัตเถนะสัมมันตังอสุรสตาภาตโรวโสภเสเตอิทมโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิจิสุจิจิตะมหาราโจนมุจิสหสตัญจะทวิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสัญญาหิตวาปริงเสนังลาหุปทัมมุปังกมุสมโยธนิปันตเตภิกุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยจจากมุโนวรุณาวรุณเทวาโสโมจะยสสสหเมตกาวินายอาคู อะเทวายสัสสิโนทัสเสเตระสากายสเพนะ นะตวันนิโนเทมโตสุติมโตน้ำโตสัสสิโนมรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง เป็นดุลจันเทวาสลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุมนิสาเทวาจันทมคูปุรกิตาสุยสุมนิสาเทวาสุยกมาคูปุรกิตานาคตานิปุรกิตวะอาคูมันทวลหกาวสุนังวโสเสโทโสปะคะปุรินทโตพระเสเตระสากายสเพนะนัตวันนิโนทิมันโตสุติมันโตน้ำโตสัสสิโนมรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอาถาคูสหภูเทวาชลมัคคิ สิขาริวะอริตกาจะโลชาจะอุมาปุพนิพาสิโนวรุณาสาธรรมจะอจุจาจะอเนสกาสุยาวิจยาอาคูวาสวเนสิโน พระเสเตระสากายสเพนะนัตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตน้ำโตสัสสิโนมรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังสมานามหาสมานา มนุสสามนุสตมาคิทาปจุสิกาอาคู อาคูมโนปสุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคายาคูเทวายสสิโนพระเสเตสทากายสเพนะนัตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตน้ำโตสัสสิโนมรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตกายหาปมุขะอาคูเทวายิจักนาสดามตาหารคชามิสกาจายสสิโนสานายังอาคาปิสิโนโยทิสาอภิวัสตุ พระเสเตสสากายสเพนะนัตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตน้ำโตสัสสิโนมรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังเฮมิยาจุสายามากัจกาจยสสิโนสัมพิตกาลามเสทาชุจินามาจะอสวานิมาติโนอาคูอาทาคูปรินิมิตาทัสเสเตระสากายสเพนะนัตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตนะโตสัสสิโนมรมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังสเทเตเทวนิกายสเพนะนัตวันนิโนนามันวยเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหปะวุฒคาติมัคคีลังโอภตินามะนาสวังมุขเขโมคาตารังนาคังตนวะอสิตาติตังพระมาปรมตจะปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสสะพมะโลกานังมหาพระมาพิติรติอุปโนชุติมันโตทิสมากายโยสัสสิโสทัสเสชะอิสาอาภูปเจกะวสวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตสะสพเพอภิกันเตอินเดเดเวสพรหมเกมารเสนาภิกามิปันสะกันหาสะนันทิยังเอทะคันหะทะบันทะราเคนะบันทวัตุโวสมันตาปริวาเรธะมาโวมุทิสะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกาหาเสนังอเปสยิ ปานินาตรมหัญจะสรังกตวานเปรวังยถาปวุสโกเมโคสนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอสยังวัสเสตัญจะสพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตมติสัทธาสาวเกสัสเนระเตมรัสเสนาภิกันตเตวิชานะภิกโว เตจะตมโกรุงสุตวาพุทธศาสนาวิตะลาเคหิปะกมุงเนสังโลมันปิอินชิยงสเพวิสังคามาพยาติดายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังพรมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุพเพจะกะตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตมังมุตตมังพาหุสัจจัญจะสุปัญจะวินโยจะสุสิหิโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอตัมมังมุตตมังมาตาปิตุปฐานังปุตตะทารัสสะสังฆโหอนาคุลาจตัมมันตาเอตัมมังมุตตมังทานันจะธัมมะจริยันจะ ยาตกานันจะสังฆโหอนะวัชชานิกัมมานิเอดัมมังมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปานาจสัญญโมอปปมาโทจะสัมเมสุ เอดัมมังมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวะนังเอดัมมังมุตตมัง ขันติจะโสวะจัสสตาสมะนะนานานันจะทัสนังกาเลนะธัมมะสากชาเอดัมมังมุตตมังตโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานัสสชิกิริยาจะเอดัมมังมุตตมังพุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมะปราชิตาอภัทธโสทิงคชันติตันเตสังมังคารมุตตมันติ คลิปถัดไปสวดบทที่สิบสองถึงบทที่ยี่สิบเอ็ด